มาแล้วค่ะกับผ้าหมักโคลนทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยค่ะ ผืนนี้ลายบัวไหลนะคะ เรียบสุภาพรู้ดูแพงคุมโทนอย่างดีทีเดียวค่ะ นี่คือหน้าตาของซิ่นหมักโคลนนะคะ ครูรินถ่ายในแนวนอนนะคะ ไม่ได้ใส่หุ่น พยายามจะสะบัดผ้าให้คุณเห็นว่าหนึ่งผ้ามีความเงาต้องกับแสงค่ะ และสองผ้ามีความอ่อนนุ่มนุ่งแล้วเย็นสบายใจ แบบนี้เลยค่ะ หัวซิ่นนะคะมีการพุ่งสองสีเช่นเดียวกับตัวซิ่นหมายความว่าพุ่งสีเหลืองดอกบวบกับสีฟ้านะคะ เชิงค่ะ เป็นลายเครือกลาง อันนี้คือให้เห็นหลายๆมุมนะคะ คุณอยากให้คุณดูว่าถ้าใส่ผ้าแบบนี้แล้วนะคะ เวลาเดินนะคะ ผ้าจะมีความเงาวาวเหมือนไหมค่ะ แต่ดูแลง่ายแบบฝ้ายทั่วไปค่ะ ลายแบบนี้นุ่งแล้วไม่เกะไม่แก่ค่ะ นุ่งแล้วเก๋นุ่งได้หลายแบบค่ะ เพราะว่าผ้าเป็นผ้าเนื้อนิ่ม เข้าไปดูลายใกล้ๆนะคะ งานยังละเอียดงานยังเนียบแบบนี้เลยค่ะ นี่คือผ้าหมักโคลนทอมือแท้สุโขทัยบุผ้ากาวแล้วแต่ผ้าก็ยังคงความอ่อนนุ่มอยู่เหมือนเดิมค่ะ นี่คือมุมต่างๆที่คุณรินอยากให้คุณชมนะคะ หมุนมือไปมาไปมาไปมา เพราะว่าอยากให้เห็นความเงาของผ้า ซึ่ง รับประกันว่าผ้าแบบนี้เนื้อผ้าดีสีไม่ตกนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ลายเครือกลางค่ะ แบบนี้เลยนะคะ มีการเล่นริ้วนะคะ สีเทาฟ้ายกด้วยสีเหลืองดอกบวบ แล้วก็มีสีชมพูขั้นตามด้วยสีเทาฟ้า ซึ่งอันนี้นะคะ สีละมุนค่ะ สุภาพหรูแล้วก็ดูแพงมากๆเลยนะคะ แบบนี้ ซึ่งมีผืนเดียวเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ สนใจทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้เลยค่ะ งานดีๆ งานคัดสรรโดยคนท้องถิ่นค่ะ ดูภายในค่ะ เราบุผ้ากาวให้ท่านแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่คืออ่าบริเวณเชิงนะคะ ก็จะมีลายผ้าแบบนี้นะคะ ซึ่งการบุผ้ากาวเนี่ยค่ะ จะทำให้อายุของผ้ายาวนานขึ้นนะคะ สนใจถามไถ่ครูรินมาได้ในหลายๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ เฟซบุ๊ก ผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินนะคะ กดเป็นกำลังใจกดไลค์กดกระดิ่งทาง YouTube จะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะ ผ้าผืนนี้ราคา สองพันสองร้อย บาทเท่านั้น ส่งให้ท่านฟรีค่ะ ร้านนี้ขายจริงส่งจริง ย้ำว่าสวยจริงค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ